ต้นเดือนมีนาฮะต้นเดือนมีนาก็คือเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ยังมีความพยายามจะออกกฎหมายหมิ่นศาสนามาปิดปากต่อฮะ แล้วก็ไปลงในเว็บไซต์รัฐสภาเหมือนเดิมครับอีกกฎหมายหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ กว่าอปสจะรู้ไปถึงนั่นวันที่เจ็ดแล้ว วันที่เจ็ดละ แล้วปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาให้โหวตเดือนหนึ่งเหมือนเดิม สื่ออื่นๆทั่วประเทศไทยสื่อทั้งสามห้าเจ็ดเก้าไทย ดี บี เอส ไว ที วี ต่างๆไม่เอาออกมาว่าเฮ้ยมันมีการโหวตเรื่องเกี่ยวกับจอกฎหมายอิสลามเนี่ยสองสองกฎหมายอิสลามกฎหมายหมิ่นศาสนาเนี่ย เพื่อที่จะให้ภาคประชาชนเนี่ยเอ่อเพื่อจะให้สสวเนี่ยได้พิจารณา ให้ผ่านเป็นกฎหมายเนี่ย แล้วภาคประชาชนที่ทั้งประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเอ่อควรที่จะรับรู้ทั้งประเทศเนี่ยสื่อต่างๆไม่มีใครทำข่าวฮะแปลกไหมท่านผู้ชมครับจะเอากฎหมายที่มาใช้กับคนทั้งประเทศทั่วประเทศไทยแต่สื่อต่างๆทั้งประเทศไม่มีใครเอาข่าวนี้มาออกครับ แถมยังอยู่ในเว็บไซต์รัฐสภาด้วย เรื่องนี้แปลว่าอะไร ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามันแปลว่าอะไรครับสื่อเขาไม่รู้เหรอฮะ สื่อมีสื่อทุกฉบับ มีอยู่ในรัฐสภาทุกที่ฮะ มีเขาเรียกว่าห้องกระจกนะครับมีสื่อมวลชนอยู่ในรัฐสภาครับ จะไม่รู้ข่าวนี้กันเลยเหรอฮะ เขารู้แล้วยิ่งอปสไปเดินสายอย่างนั้นนะครับ ไปทำเรื่องขอจองห้องประชุมห้องทำข่าวอย่างขนาดนั้นเขารู้ครับแต่เขาไม่ทำข่าวกันเลยฮะแปลว่าอะไรครับ ท่านผู้ชมก็ฝากช่วยถามผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหน่อยครับแปลว่าอะไร แถมสสสสวชาวพุทธต่างๆ ไม่เห็นมีใครออกมาตั้งกระทู้เลยในสภาไม่มีใครตั้งกระทู้เลย ไม่มีสักคนหนึ่งครับ ถ้าวันนั้นอสไม่ออกไป เดินสาย ออกไปแบบนั้นถามว่าคะแนนโหวตมันจะชนะถล่มทลายอย่างนี้ฮะ อาจจะถูกรับรับล่อๆแล้วก็แพ้คะแนนโหวตแล้วก็เอาไปเข้า สู่สภาให้สสสวโหวตได้โดยง่ายโดยอ้างว่าเว็บไซต์รัฐสภาบอกว่าคนเห็นด้วยเยอะกว่า แต่ ยกนี้ ในเมื่อเรากล้าหาญกันเรารวมพลังกันเราสามัคคีกันพลังคนไทยนะครับเราไม่ได้พึ่งสื่อหลักเลย ช่วยกันเองแล้วเราก็ทำสำเร็จเพราะฉะนั้นขอตบมือให้กับทุกคนที่ช่วยกันทุกภาคส่วนฮะ ตบมือให้กับทุกคนครับนะครับพวกเราครับตบมือให้กับทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันนะครับ
ทั้งแผ่นดินครับ
ทั้งแผ่นดินที่มาช่วยกันนะฮะ อ่ะมาอีกกฎหมายหมิ่นศาสนา ออก มาตรา สองศูนย์หกทับหนึ่ง สองศูนย์หกทับสอง สองศูนย์หกทับสาม สองศูนย์หกทับสี่ สองศูนย์หกทับห้า สองศูนย์หกทับหก สองศูนย์หกทับเจ็ด ถ้าไปกล่าวถึงอัลเลาะห์ กล่าวถึงนบีกล่าวถึงผู้นำศาสนากล่าวถึงเมียผู้นำศาสนา กล่าวถึงคำสอนกล่าวถึงวัฒนธรรมกล่าวถึงขณะที่มีการทำพิธีกล่าวอะไรต่างๆเนี่ยฮะมีโทษติดคุกปรับเงินมีโทษติดคุกปรับเงินมีโทษติดคุกปรับเงินหรือทั้งติดคุกทั้งปรับเงินฮะ ออกมาเพิ่มอีกครับ แล้วโหวต ในเว็บไซต์รัฐสภาเหมือนเดิมฮะวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม เดชะบุญอสมารู้วันที่เจ็ด พอรู้วันที่เจ็ดปุ๊บเรารีบเลยฮะค้นคว้าเลยเฮ้ยมันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรอ่ะพี่ขุนเดชว่าไงอ่ะทนายธรรมราชว่าไงอ่ะพี่โอภาสอ่ะคนนู้นคนนี้ว่าไงอ่ะเราก็ค้น จนเรารู้ละอ๋อมันขนาดนี้เลยเนี่ย เราก็พูดตามเอกสารข้อเท็จจริงตามร่างที่เขามี แล้วก็เทียบกับของเดิมที่มีอยู่แล้วของเดิมมีอะไรฮะมาตราสองศูนย์หกมาตราสองศูนย์เจ็ดมาตราสองศูนย์แปดแค่สามอย่างเองที่เกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นศาสนาแต่นี่ไปเพิ่ม ย่อยอีกเจ็ด เจ็ดเรื่อง นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดใครไปพูดถึงว่าอัลเลาะห์ทำไมสอนแบบนี้เนี่ยสอนให้ฆ่าคนไม่ศรัทธาอัลเลาะห์ได้เนี่ย อันนี้มันก็ฟ้องหมิ่นได้เลย แล้วพอฟ้องอันนี้ปุ๊บมันก็ฟ้องมาตรามาตราสองศูนย์หกมาตราสองศูนย์หกทับหนึ่ง สองศูนย์หกทับสาม สี่ ห้า หกฟ้องทีเดียวเจอเจ็ดแปดกระทง ก็โดนติดคุกบานนะฮะถ้าเกิดว่าเขาเอาเอาหลักศาสนาเป็นตัวนำกว่ากว่าหลัก กฎหมายกว่าหลักความความเป็นธรรมนะฮะ และยิ่งถ้าเกิดฟ้องโดยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยใช้ศาลอิสลามในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือแม้กระทั่งศาลปกติแต่มีพฤติกรรม เอียงเองไปทางอิสลามเนี่ย คนพุทธทั้งประเทศเจ็บปวดกว่าเดิมเยอะ แต่ พอมีการให้โหวต พอเราเอามาเปิดครับมาดูคะแนนกันครับ